คุณอยากรู้ไหมครับว่าผู้ชายนิ่งๆเนี่ยเวลาเขาแอบชอบใครสักคนหนึ่งมันดูกันยังไง มันมีวิธีสังเกตอะไรบ้าง พฤติกรรมอะไรบ้างที่มันจะโผล่ออกมา เวลาที่เขาชอบใครสักคนหนึ่ง แน่นอนว่าคนนิ่งเป็นคนที่ดูยาก แต่จริงๆแล้วมันก็มีวิธีการดูอยู่ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับผู้ชายทั่วไปครับที่เขาแบบปกติอะเวลาชอบใครก็จะแสดงออกเลยว่าชอบเข้าไปจีบเลยเข้าไปชวนคุยเลย หรือว่าแสดงความรู้สึกออกไปตรงๆเลย อันเนี้ยคือผู้ชายปกติทั่วไป แต่ผู้ชายที่เขานิ่งๆเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนั้น มันจะดูยากนิดนึงเพราะสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ยเขาไม่แสดงออกแบบชัดเจน แต่มันจะอยู่ในใจเขานึกออกไหมเพราะนั้นเนี่ยวิธีการดูเนี่ยมันก็จะต้องแตกต่างออกไป ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกครับว่าวิธีการดูว่าผู้ชายนิ่งๆเวลาเขาชอบใครสักคนเนี่ยพฤติกรรมอะไรที่คุณจะสามารถสังเกตเห็นได้บ้าง คุณต้องใช้การสังเกตสักนิดนึงนะคุณถึงจะรู้และใช้เวลาด้วย มาเริ่มกันเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือ คุณต้องสังเกตภาษากายของเขาให้เป็นครับ คนนิ่งๆนะเวลาชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ยสิ่งที่สังเกตเห็นได้เป็นอย่างแรกเลยนะคือภาษากาย มันจะไม่ใช่แบบกระโตกกระตากมองคุณแบบค้างๆส่งยิ้มให้แบบฉ่ำๆเหมือนคนทั่วๆไป มันจะเป็นการแบบแอบมองนิดๆหน่อยๆบังเอิญมายืนใกล้ๆคุณแบบจังหวะที่มันดูเหมาะสมอะว่าเขาควรจะมายืนตรงเนี้ยแล้วมันบังเอิญใกล้คุณพอดีไอ้พวกผู้ชายนิ่งๆที่แอบชอบเนี่ยมันมักจะมีสถานการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องสังเกตดูว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมายืนใกล้ๆฉันบ่อยจังทำไมผู้ชายคนนี้ถึงแอบมองฉันบ่อยจังอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องคอยสังเกตไปเทียนิดเทียนิดซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตั้งแต่ครั้งแรกด้วยซ้ำแล้วมันทำให้คุณสับสนด้วยว่าเฮ้ยเราคิดไปเองหรือเปล่าวะ